โอมชานติ วันนี้วันที่สองเดือนพฤศจิกายนปีสองพันยี่สิบสี่เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ยุคบรรจบพบกันเป็นยุคที่จะมาเป็นผู้ที่มีโชค ในยุคนี้ลูกสามารถทำดวงดาวแห่งโชคของลูกให้เป็นประกายมากเท่าที่ลูกต้องการ คำถามอะไรคือหนทางง่ายๆที่จะให้การเพียรพยายามของลูกๆนั้นจริงจัง คำตอบให้ทำตามพ่ออย่างต่อเนื่อง แล้วความพยายามของลูกก็จะกลับมาเข้มข้น โดยการเห็นพ่อเท่านั้น แม่แฝงตัว โดยการทำตามพ่อลูกก็จะมาเป็นผู้ที่สูงส่งเหมือนกับพ่อ เพราะฉะนั้นให้ทำตามท่านอย่างแม่นยำอย่างต่อเนื่อง คำถามลูกคนไหนพ่อนั้นพิจารณาว่าเป็นบุตรดู คำตอบผู้ที่ไม่ได้มีประสบการณ์ของความสุขแม้นหลังจากพบพ่อเป็นบุตรดู ถ้าหลังจากพบพ่อแล้วผู้ที่ทำให้ลูกๆเป็นนายของโลกแม้นหลังจากมาเป็นลูกของท่านลูกไม่มีประสบการณ์ของความสุขลูกก็จะถูกเรียกว่าเป็นบุตรดูได้สาระของคุณธรรมจุดแรกเพื่อที่จะได้รับสิทธิ์เต็มๆในมรดกของแผ่นดินแห่งความสุขจงมาเป็นนักมายากลทางจิตวิญญาณในยุคบรรจบพบกันนี้แล้วทำพ่อให้เป็นลูกของลูกอุทิศตัวลูกเองอย่างเต็มที่จุดที่สองจงมาเป็นผู้ควงวงจร ของการตระหนักรู้ในตัวเองแล้วจงมาเป็น ดวงดาวที่โชคดี จงมาเป็นเครื่องมือแล้วก็ทำงานรับใช้ ด้วยการโบยบินอย่างรวดเร็วและรับสถานะที่สูงทำงานรับใช้ในทุกๆหมู่บ้านพร้อมกับสิ่งนั้นแน่นอนให้เก็บชาร์จการจดจำ พร ขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้ที่ได้รับชัยชนะตลอดเวลาโดยการจุดประทัดระเบิดของสำนึกดวงญาณด้วยไม้ขีดของความมุ่งมั่น ทุกวันนี้พวกเขาสร้างระเบิดประทัดแต่ลูกนั้นจะต้องใช้ไม้ขีดของความมุ่งมั่นที่จะจุดประทัดระเบิดสำนึกดวงญาณและขณะเดียวกันจบสิ้น ทุกสิ่งที่เก่าๆ ผู้คนเหล่านั้นสูญเสียเงินทองมากมายอยู่กับประทัด ในขณะที่ลูกๆนั้นสะสมรายได้ของเขานั้นเป็นประทัดที่ของลูกนั้นเป็นเกมของสภาพที่โบยบินแล้วลูกนั้นก็จะเป็นผู้ชนะอยู่กับสิ่งนั้นดังนั้นเพื่อที่จะเอาประโยชน์สองชั้นของการจุดแสงและการหานี้ให้ใช้วิธีการนี้ คติพจน์ในวันนี้ การมาเป็นผู้ช่วยในงานพิเศษก็คือการเอาลิปพรอัจฉโอมชานติ